สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้มี การเพิ่มสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับ ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยท่านสามารถล้างไตด้วยวิธีฟอกเลือดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเห็นชอบให้ผู้ป่วย โรคไตวายเรื้อรัง ซึ่งใช้สิทธิบัตรทองนะครับ ที่ไม่สมัครใจรับบริการล้างไตผ่านทางช่องท้อง เลือกใช้วิธีล้างไตด้วยการฟอกเลือดได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเอง เน้นหลักการให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง สามารถร่วมตัดสินใจเลือกวิธีการล้างไตกับแพทย์ได้นะครับ โดยจะเริ่มดำเนินการเนี่ยตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย ท่านผู้ป่วยที่เป็นโรคไตไตวายเรื้อรังนะครับ สิทธิบัตรทองท่านสามารถที่จะเลือกนะครับ จะเลือก การล้างไตแบบผ่านทางช่องท้อง หรือล้างไตด้วยวิธีการฟอกเลือดโดยไม่ต้องจ่ายเงินเองนะครับ โดยเขาจะเริ่มเนี่ยตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากหน่วยบริการที่คุณผู้ชมไปใช้บริการได้นะครับ